สองหนึ่งไป
โถพี่
โอ้โห เป็นไงฮะ
เม็ดเท่านี้เองเหรอ
นี่คือความอลังการของมอเตอร์อินเทน
เม็ดเท่านี้เองเหรอ
โอ้โห เป็นไง
ไอ้ก้านนี้ยี่สิบบาทถ้าซื้อมาข้างหน้าเซเว่น
โอ้โห โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โห
ยังไม่หมด
อือหือ โอ้โห เป็นไง โอ้โห อืม
ระวังเศษมันเข้าตาด้วยนะฮะ หยีหยีตากันไม่หน่อยนึงพอดีลมมันมาทางนี้นะครับ เย้ เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับกับที่ของท่านได้